สวัสดีเพื่อนๆนักปั่นจักรยานทุกทุกคนครับผม วันนี้เรามา แต่งจักรยานกันครับผมของเล่นน้องมันมาแล้วตอนนี้ พร้อมแล้ว เราพร้อมแล้ว เราสั่งล้อไป พร้อมกับ หลักอานคาร์บอน หลักอานคาร์บอนนี่มาก่อนจะเป็นเดือนแล้ว <laughs> ล้อเพิ่งมา ส่วน ไอ้ยางขอบพับนี่มาเป็นเดือนแล้ว ได้ประกอบใส่เจ้าคันนี้จักที ล้อคันนี้เราก็จะมีของแต่งประมาณ4ชิ้น ชิ้นแรกของเราก็นี่ใส่ไปนานแล้วใส่ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว แฮนด์คาร์บอน ใส่ไปตั้งแต่แรกๆแล้ว นี่ตอนนี้เราก็จะมาใส่พวกยาง หลักอาน แล้วก็ล้อครับผม แหม่ตื่นเต้นเดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกันเลยว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ขออนุญาตวางกล้อง แป๊บหนึ่ง แกะไปพร้อมๆกันเลย เราก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันหน้าตาเป็นยังไงวะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงครับแกะทางไหนวะเนี่ย ขอเวลาหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเนาะ เขาแพ็คมาดีนะมาไกลมาก ข้ามประเทศมาเลยเนาะ ใช้เวลานานหน่อย ผมก็ ส่องมานานแล้วจะแต่งดีหรือเปล่าไม่แต่งดีหรือเปล่ามันคิด เราจะไม่แต่งไม่ได้ไม่แต่ง แล้วก็ โดนจนได้ เอาจักหน่อยเอาจักหน่อย นี่ เสร็จแล้ว ชวบมันน่ะ มาดูไปพร้อมกันเลย ว้า เห็นหมูเนี่ยว้า ลูกสาวมาแล้ว มาดูกัน โอ้ล้อ เฮ้ย เอาไงวะ ยกยังไงเดียว ฮึบ มันจะมีหน้าตาอย่างนี้วะ เฮ้ยวางก่อนดิ เห็นไปพร้อมๆกันเลยว้าว นี่เราก็จะได้ล้อมา ล้อแต่งโอ้ดูดุมเขา โอ้เดี๋ยวเราไปประกอบดูครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่ตั้งใจจะมาไล่เบาเนี่ยไม่รู้มันจะเบาหรือเปล่า <laughs> ล้อ29 หลักอานโหมาจนถุงเก่าแล้วอะ กล่องนี่เย็นหมดแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้ประกอบเลย ได้เลิกประกอบสักที อันนะ เดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จเลยทีเดียวเลยครับผม เดี๋ยวผมไปประกอบก่อน เดี๋ยวมาชั่งให้ดูว่ามันหนักเท่าไหร่เนาะ โอ้โหแม่ล้อมันเท่จริงเลยเว้ย ลืม เดี๋ยวก่อนหมุนล้อเดิมไว้ก่อน หมุนล้อเดิมไว้สักหน่อย จะมาเปรียบเทียบกับล้อใหม่เราดังยังไง โอเคอันนี้ล้อเดิมก็ดังนี้ ฟังเสียงซาวไว้ก่อน ว่าเฮ้ยล้อเดิมก็ดังนี้เว้ย โอเค อย่างนี้เนี่ย โอเคครับผมหลังจากที่เราได้ทำการประกอบจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้ ฮ่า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  หลักอานก็เป็นหลักอานคาร์บอน นะฮะมันก็จะ ลายประมาณนี้เนี่ยเนาะ ล้อเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ อันนี้ล้อหน้า มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ ซื้อเพราะว่า อยากได้ดุมสีนี้ <laughs> ซื้อเพราะว่าอยากได้ดุมเวรกรรมของกูจริงๆอยากได้ดุมสีนี้ แหมสวยเว้ย หมุนล้อตรงไหนดีกว่า มาเทียบกับล้อเดิมกับล้อนี้ แหม อันนี้ล้อนี้ดังนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันครับผม โอเคครับผม หลังจากเราได้ชั่งไปแล้วเป็น10กว่ารอบ เลขที่ออกวันนี้คือ11 โลกว่า ไอ้ขีดหลังไม่เคยตรงกันสักรอบครับผมแต่ช่างมันกาก คร่าวๆคือ11 โลกว่า ผมตั้งเป้าไว้ที่12 โลก็ถือว่าก็โอเค ตามนี้เลยครับผม ขอจบการแต่งรถแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี ครับผม